มีท่าเต้นที่มาจากการ ประยุกต์จากท่าทางที่เราใช้ในชีวิตประจำวันที่มันแตกต่างไปจากเมื่อก่อน เมื่อก่อนเราปลูกผัก ปลูกข้าว ทำสวนทำนา เราก็ประยุกต์สิ่งเหล่านั้นมาเป็นท่าเต้น ที่เป็นเหมือน อ๋อ การทำนา เราก็มาเต้นคล้ายๆการทำนา การไถนา เราก็มาเต้นคล้ายๆการไถนา แต่ปัจจุบันนี้การทำงานของเราก็เปลี่ยนไป สังคมของเราก็เปลี่ยนไปเยอะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Thai Thai Series วันนี้ Riam จะมาเล่าอะไรนะ นักเรียนก็น่าจะเห็นหัวข้อตั้งแต่ก่อนที่จะคลิกเข้ามาดูแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการเต้น วันนี้อาจจะไม่ค่อยได้สาระอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่กำลังสนใจพอดี ที่คนไทยหลายๆคนตั้งคำถามว่า เด็กสมัยนี้ ทำไมมีท่าเต้นแปลกๆ ท่าเต้นที่ดูแล้วไม่สวย เต้นแบบนี้แล้วรู้สึกสนุกเหรอ มีคนตั้งกระทู้ไว้ในพันทิปนะคะ แล้วก็มีนักเรียนที่สงสัยด้วยว่าเวลาที่ Riam พูดว่ากระทู้ กระทู้หมายถึงอะไรนะคะ กระทู้ก็หมายถึง หัวข้อเรื่องที่สำคัญที่เราจะมาพูดคุยกัน ให้ใครมาแสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้ กระทู้เนี่ยเราจะสร้างขึ้นจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่ตั้งกระทู้ไว้เท่านั้นนะคะ อย่างเช่นมีคนตั้งกระทู้ไว้ว่า ครีมกันแดดยี่ห้อไหนที่คุณคิดว่าดีที่สุด แต่ละคนก็จะเข้าไปอ่าน แล้วก็แสดงความคิดเห็นตัวเองเกี่ยวกับครีมกันแดดที่ตัวเองชอบ แต่เราจะไม่พูดถึงเรื่องอื่น นอกจากครีมกันแดด หรือถ้าตั้งกระทู้ว่า ทำไมคนไทยสมัยนี้เต้นแปลกๆ ก็จะมีคนมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเต้น เราจะไม่พูดถึงเรื่องอื่นนอกจากการเต้นนะคะ การตั้งกระทู้ก็คือการกำหนดหัวข้อในการพูดคุย ที่เปิดให้ใครก็ได้ มาแสดงความคิดเห็น มาแสดงมุมมองของตัวเองให้คนอื่นได้รู้นะคะ และ Riam ก็เห็นว่ามีกระทู้ที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับการเต้นในสมัยปัจจุบันนะคะ Riam คิดว่า Riam เคยเล่าไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการเต้น วัฒนธรรม ประเพณี การฟ้อนรำ การแสดงนะคะ แต่ครั้งนี้ที่ Riam จะเล่าเนี่ยน่าจะไม่ได้มีข้อมูลที่เอามาจากอดีตอะไรมากมายนักนะคะ นอกจากการสังเกตเห็นความแตกต่าง และน่าจะเป็นสิ่งเดียวกันที่หลายๆคนสังเกตเห็นเหมือนกัน แล้วก็เกิดความสงสัยว่า ทำไมท่าเต้นในยุคสมัยนี้ มันดูแปลกๆนะ ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าแปลกยังไงนะคะ ให้ลองไปค้นหาใน คลิปเต้นสงกรานต์ก็ได้นะคะ ที่เขาถ่ายวิดีโอการเต้นในเทศกาลสงกรานต์ เราจะเห็นว่าดูมีท่าเต้นที่ปกตินะคะ เรารู้สึกสนุกแล้วก็เต้น และจะมีท่าเต้นสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าเป็นท่าเต้นแปลกๆ รู้สึกว่าเต้นแบบนี้สนุกเหรอ แต่การเต้นแบบนั้นเนี่ยจะเป็นการ ดึงดูดความสนใจให้คนอื่นมอง และเห็นว่า แปลก มองเพราะว่ารู้สึกแปลก มองแล้วรู้สึกว่าแปลกใหม่ ก็เลยอยากมอง พอมีคนตั้งกระทู้ขึ้นมาเพื่อขอความคิดเห็น ก็จะมีหลายๆคนเข้าไปร่วมกัน วิพากษ์วิจารณ์ท่าเต้นในยุคสมัยนี้นะคะ มีคนเข้ามาร่วมวิพากษ์วิจารณ์เรื่องท่าเต้นของเด็กในยุคสมัยนี้นะคะ บอกว่ามันดูเป็นท่าเต้นที่แปลกๆ และดูไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ ในมุมมองของ Riam นะคะ Riam ก็มีความรู้สึกคล้ายๆกับคนที่มาร่วมวิพากษ์วิจารณ์ในกระทู้นั้นเหมือนกัน ก็มองว่าท่าเต้นบางท่า Riam ก็ไม่ค่อยกล้าดูนะ แต่ถ้าเกิดพูดจากประสบการณ์ของตัวเอง Riam ก็เห็นว่า Riam ก็ชอบเต้น และเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยพ่อแม่ของเราก็ให้อิสระในเรื่องของการแสดงออก การเต้น การร้องเพลง การแสดงความสามารถของตัวเอง มันค่อนข้างที่จะเป็นอิสระในตอนเด็กๆนะคะ และในตอนเด็กๆ เราก็เต้นตามสิ่งที่เราเห็น เราเห็นคนนี้เต้นแบบนี้เราก็ทำตาม ตอนเด็กๆเราจะมีการเลียนแบบ เห็นคนนี้ทำแบบนี้เราก็ทำตาม เห็นผู้ใหญ่พูดเราก็พูดตาม เห็นผู้ใหญ่เต้นแบบนี้เราก็เต้นตาม เห็นผู้ใหญ่กินอาหารแบบนี้เราก็กินตาม นั่นคือความเป็นเด็ก เราก็เรียนรู้จากการทำตาม ในช่วงเวลาที่เราโตขึ้น มันอาจจะเป็นด้วยช่วงวัยด้วยนะคะ ช่วงวัยที่เป็นวัยรุ่น ถ้าอ่านมาในหนังสือนะ เขาจะบอกว่าช่วงวัยรุ่นเนี่ยเป็นช่วงที่เราต้องการการยอมรับ เราอยากมีเพื่อน เราไม่ได้อยากอยู่ตัวคนเดียว เราอยากอยู่ร่วมกลุ่มกับเพื่อน และเราจะทำหลายๆอย่างเพื่อให้เราได้รับความสนใจ ให้เพื่อนสนใจเรา ให้คนอื่นหรือเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าเราคือพวกเดียวกัน เราคือกลุ่มเดียวกัน และการเต้นด้วยท่าเต้นแปลกๆ Riam คิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าความสนุกสนานในช่วงวัยนั้น ที่เราคิดว่าความกล้าแสดงออก ความมั่นใจทำให้เพื่อนของเราสนใจ รู้สึก โอ้ คนนี้ไม่ธรรมดา รู้สึกเป็นคนที่น่าสนใจ เป็นคนที่เพื่อนยอมรับ แล้วก็มองมาที่คนคนนั้น มันได้ความรู้สึกยอมรับ และเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นการเรียกร้องความสนใจ ทำให้ตัวเองโดดเด่น Riam คิดว่าในช่วงวัยรุ่นเราต้องการสิ่งนี้ เราต้องการความสนุก การยอมรับ และความโดดเด่น แต่ Riam อาจจะไม่ได้พูดถูกทั้งหมดนะคะ อาจจะเป็นแค่ในมุมเล็กๆมุมหนึ่งนะคะ ก็คิดว่าหลายๆคนก็อาจจะมีมุมมองอื่นด้วยเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นไปตามยุคสมัยด้วยแหละ ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆ เราจะรู้ว่าการเต้นและท่าเต้นที่เราถูกสร้างขึ้นเนี่ย ถูกสร้างหรือถูกประยุกต์ขึ้นมาจากสิ่งอื่นๆที่เราทำอยู่แล้ว อย่างเช่นการเกี่ยวข้าว ในสมัยก่อนเนี่ย เราก็จะมีการปลูกข้าวและเกี่ยวข้าว เราก็เอาท่าเกี่ยวข้าวเนี่ยมาเป็นท่าเต้น ท่ารำ เอาท่าในการทำกิจกรรม ทำงานต่างๆมาเป็นท่าเต้น และท่าเต้นปัจจุบันนี้ที่เห็นกันก็คือ ท่าโบกรถแท็กซี่ มีท่าโบกรถ มีท่าดึงดาว มีท่าเต้นที่มาจากการประยุกต์จากท่าทางที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ที่มันแตกต่างไปจากเมื่อก่อน เมื่อก่อนเราปลูกผัก ปลูกข้าว ทำสวน ทำนา เราก็ประยุกต์สิ่งเหล่านั้นมาเป็นท่าเต้น ที่เป็นเหมือน อ๋อ การทำนา เราก็มาเต้นคล้ายๆการทำนา การไถนา เราก็มาเต้นคล้ายๆการไถนา แต่ปัจจุบันนี้การทำงานของเราก็เปลี่ยนไป สังคมของเราก็เปลี่ยนไปเยอะ แต่สิ่งที่ยังเหมือนเดิมก็คือการประยุกต์ใช้สิ่งต่างๆตามยุคตามสมัย เราเอาสังคม เราเอาสิ่งที่เราทำในปัจจุบันมาประยุกต์เป็นท่าเต้น และเกิดท่าเต้นใหม่ๆขึ้น และก็อาจจะเป็นเพราะว่าสังคมไทยเราอยู่ในโลกของโซเชียลมีเดียเยอะ และสื่อแบบนี้เนี่ยก็ไปถึงกันได้ Riam ก็เห็นนะว่ามีชาวต่างชาติหลายๆคนที่เห็นว่าคนไทยเต้นแบบนี้ แล้วเขาก็เลียนแบบ เลียนแบบแล้วคนไทยก็ไปดู โอ้โห เต้นแบบนี้ก็ได้เหรอ เต้นเหมือนคนไทยก็ได้เหรอนะคะ เราจะเห็นว่าเขาจะได้รับความสนใจ และมีคนตั้งคำถามเกี่ยวกับท่าเต้นของเด็กวัยรุ่นหรือว่าคนไทยในยุคสมัยนี้นะคะว่า ทำไมการเต้นในยุคสมัยนี้มันดูกวนตีนจัง กวนตีน หรือว่ากวนบาทา ถ้าเป็นคำที่สุภาพนะคะ ก็คือเท้า แต่เราจะไม่พูดว่ากวนเท้านะ เพราะเราตั้งใจพูดแบบที่ใส่อารมณ์ความรู้สึกไปด้วย เราก็จะพูดว่ากวนตีน ซึ่งเป็นคำที่ไม่สุภาพนะคะ และส่วนคำว่าบาทา บาทาก็สุภาพมากกว่าตีน แต่ว่าเราตั้งใจให้พูดแล้วก็ฟังดูดีมากกว่ากวนตีน แต่คนที่ฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันคือคำคำเดียวกัน เพราะเราพูดคำนี้จากอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ค่อยพอใจ รู้สึกรำคาญนะคะ รบกวน รบกวนหมายถึงการทำให้เกิดความรำคาญ อย่างเช่น อย่าเปิดเพลงเสียงดัง มันจะรบกวนเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านบอกว่าการที่ฉันกลับบ้านตอนตี 3ทุกวัน มันรบกวนการนอนของเขา พี่คะ รบกวนหยิบปากกาให้หน่อยค่ะ รบกวนก็คือการทำให้เกิดความรำคาญ และบางครั้งเราก็พูดสั้นๆว่ากวน กวนตีน กวนบาทา กวนมือ กวนเท้า กวนสายตา รบกวนสายตา แสงไฟจากรถของเขา รบกวนสายตาของฉันเวลาขับรถ กวนตีน กวนบาทา กวนเท้า กวนมือ กวนมือกวนเท้า มาทำอะไรรอบๆให้เรารู้สึกรำคาญนะคะ มาเต้นแล้วเราเห็นเรารู้สึกว่ารำคาญ เรารู้สึกว่าอยากไปชกไปต่อย เรารู้สึกว่าเต้นแบบเนี้ย อยากให้เราไปต่อสู้กับเขาหรือเปล่านะคะ เราจะเรียกว่ากวนตีน ส่วนใหญ่คนที่กวนตีน กวนบาทา มีท่าเต้นหรือว่าคำพูดอะไรบางอย่าง ที่แสดงออกในแบบที่เราเรียกว่ากวนตีน กวนบาทา คือเห็นหรือได้ยินแล้วรู้สึกรำคาญเนี่ย คนที่รู้สึกรำคาญเนี่ยอาจจะไปชกไปต่อยเขาก็ได้นะคะ สุดท้ายแล้วคนที่แสดงท่าทางที่ดูแล้วกวนตีนจังเลยเนี่ย หลายๆครั้งก็จะเจ็บตัวกลับบ้าน และคำว่ากวนสั้นๆที่มาจากคำว่ารบกวน กวนก็มีอีกหนึ่งความหมายนะคะ ก็คือการคน คนอาหารหรือว่าน้ำอะไรที่เหนียวเหนียวนะคะ เวลาที่เราทำอาหาร เราก็จะใช้บางอย่างคน คนอาหาร คนเครื่องดื่มของเรา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดว่ากวน กวนก็คือการทำไฟอ่อนๆ ไฟไม่แรงนะคะ แล้วก็มีสิ่งที่มีลักษณะเหนียวๆ อยู่ในหม้อ และเราก็กวนไปเรื่อยๆ กวนไปเรื่อยๆ ถ้าพูดว่าคนเนี่ย เราจะคิดว่า ไฟจะร้อนไม่ร้อนไม่รู้ ไฟจะอ่อนไม่อ่อนไม่รู้ สิ่งที่อยู่ในหม้อจะเป็นลักษณะเป็นน้ำ หรือว่าเหนียวหรือเปล่าไม่รู้ แต่เวลาที่เราบอกว่ากวน คนจะคิดภาพออกทันทีว่าไฟอ่อนๆ ไฟไม่แรง และสิ่งที่อยู่ในนั้นจะเป็นสิ่งที่เหนียวเหนียว แล้วก็กวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่แหละค่ะคือความหมายของคำว่ากวน กวนที่เป็นลักษณะของการทำอาหาร ที่คนคนไปเรื่อยๆ ที่อาหารนั้นมีลักษณะเหนียวเหนียว หรือว่ากวนที่มาจากคำว่ารบกวน รบกวนที่มีความหมายว่าทำให้เกิดความรำคาญนะคะ แต่สุดท้ายแล้วสำหรับ Riam มันก็เป็นสิ่งที่ ก็ยอมรับได้นะ ถึงจะรู้สึกว่า กวนตีน เป็นการเต้นที่กวนตีน แต่บางทีเราก็รู้สึกว่ากวนตีนแบบเราดูแล้วเราก็ตลกนะคะ เราก็ขำไปด้วย แล้วก็เป็นการดูแล้วกวนตีนแบบที่รู้สึกรำคาญ ก็มีนะคะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ก็การควบคุมอารมณ์ของตัวเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ การที่เราผูกอารมณ์ไว้กับสิ่งอื่นๆที่อยู่ภายนอกนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ Riam คิดว่ามันควบคุมไม่ได้นะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยเสียเวลาที่จะมีความทุกข์หรือความไม่พอใจ ทำให้เวลาของความสุขของเราหายไป ปัจจุบันสิ่งที่ Riam ทำก็คือต้องคุยกับตัวเองว่า อ๋อ เขาแค่เต้นแบบนี้ เขาแค่เต้นแบบนี้ เขาแค่เต้นแบบนี้นะคะ ก็คิดว่าการพูดเรื่องที่สบายๆ ที่ไม่ได้มีสาระอะไรเยอะในวันนี้นะคะ แต่ว่าก็มีการอธิบายคำเพิ่มเติม น่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันกับ Riam ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย